สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยอีกแล้วนะครับ เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไรก็ขอความกรุณากด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันให้หน่อยนะครับ กดถูกใจด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ อ่า เรามาเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูหมุดนะฮะ หมุดอะไรล่ะ หมุดอะไร หมุดหลักฐานแผนที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งติดตั้งอยู่ที่สถานีบางซื่อ อยู่บริเวณป้ายชุมทางบางซื่อทางด้านทิศเหนือของสถานีนะครับ หมุดตัวนี้ทำขึ้นเพื่อสำรวจและจัดทำฐานข้อมูลที่ดินของการรถไฟทั่วประเทศ พร้อมจัดทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ เพื่อเอาไว้ใช้งานแทนแผนที่แบบกระดาษแบบเดิม ซึ่งก็จะทำให้มีแนวเขตที่ดินของการรถไฟเทียบเคียงมาตรฐานเดียวกับระหว่างที่ดินของกรมที่ดิน ก็จะสามารถลดปัญหาการลุกล้ำพื้นที่กับแนวเขตที่ดินข้างเคียง ก็ถือว่าเป็นการบริหารทรัพย์สินที่ดินของการรถไฟให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งที่ดินของการรถไฟก็มีจำนวนมากทั่วประเทศเลยนะฮะ ประมาณ สองแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ไร่ เมื่อเราวางหมุดนี้ก็จะรู้ว่าเราจะใช้ประโยชน์จากที่ดินที่มีอยู่ให้เต็มประสิทธิภาพได้อย่างไรนะครับ ซึ่งเจ้าหมุดนี้ก็จะเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการฟื้นฟูการรถไฟให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งการติดตั้งหมุดดังกล่าวนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการปฏิรูปที่ดินไปด้วย เนื่องจากที่ดินของการรถไฟถูกบุกรุกมานานและมีหลายรูปแบบ มีทั้งบุกรุกที่ตั้งใจและรู้เท่าไม่ถึงการ ซึ่งในการบริหารจัดการที่ดินจึงจะต้องเริ่มจากสามมาตรการหลัก คือการบุกรุกที่ส่งต่อความปลอดภัยในการเดินรถของการรถไฟ ซึ่งเป็นอันตรายต่อทั้งพนักงานผู้โดยสารและประชาชน ก็จะต้องจัดการอย่างเข้มงวดและเด็ดขาด การบุกรุกที่เสี่ยงต่อการนำที่ดินของการรถไฟไปก่ออาชญากรรม หรือกระทำผิดกฎหมายต่างๆ และการบุกรุกที่ขวางทางน้ำ แก้ไขปัญหาน้ำท่วม การบุกรุกอื่นๆที่รู้เท่าไม่ถึงการ ก็จะต้องมีการเจรจาหาแนวทางต่อไป ซึ่งคำกล่าวในนี้ก็คือผู้ว่าการรถไฟเป็นคนกล่าวไว้นะครับ แล้วก็สำหรับการวางหมุดหลักฐานแผนที่นี้จะต้องใช้โทรศัพท์สแกน คิว อาร์ Code และก็จะมีข้อมูลของพื้นที่ทางการรถไฟปรากฏขึ้นทางหน้าจอโทรศัพท์ว่ามีพื้นที่อยู่บริเวณใดบ้าง ซึ่งการรถไฟก็มีแผนที่จะจัดทำหมุดหลักแผนที่ในย่านสถานีรถไฟทั่วประเทศจำนวน แปดร้อยสามสิบแปด หมุด และก็คาดว่าหลังการปักหมุดแล้วจะจัดทำแผนที่เขตรถไฟผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์และภาพถ่ายทางอากาศตามแผนแล้วเสร็จใน สอง ปี ก็จะส่งเสริมการใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป แล้วก็มาที่ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ หมุดอันแรกที่ประทับ หรือว่าปักลงที่สถานีรถไฟเนี่ย ได้เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผู้ว่าการรถไฟ โดยหมุดดังกล่าวนะครับ ได้ ติดตั้งที่สถานีรถไฟนครลำปาง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็มีผู้ว่าเดินทางมาพร้อมคณะ เพื่อเป็นประธานวางหมุดหลักฐานแผนที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย เหตุที่เลือกเอาที่นี่ก็เพราะว่า เป็นจังหวัดบ้านเกิดของ ท่าน ผู้ว่าการรถไฟนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ลานนาโพสต์ข่าวลำปางเพื่อคนลำปางทั่วโลกนะครับ ข่าวนี้ลงเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำแจ้งมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำหรับหมุดของสถานีบางซื่อ ก็อยู่ที่ป้ายทางทิศเหนือนะครับ ป้ายชุมทางบางซื่อ ท่านใดอยากมาพบอยากมาเจออยากมาเห็นอยากมาถ่ายรูป ก็เดินมาดูได้นะครับ ใครที่ไปใช้บริการสถานีรถไฟที่อยากมาดู ก็ไม่มีอะไรครับ หมุดยังเพิ่งจะติดตั้งใหม่ๆ ปูนยังเอี่ยมอยู่เลย ป้ายของบางซื่อก็ยังไม่มี คิว อาร์ Code นะครับ แต่ถ้าเป็นที่ของลำปางก็จะมี คิว อาร์ Code ตามภาพเลย สำหรับวันนี้ Take Photo ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ ส่วน Take Photo ขอขอบคุณ ข่าวนะครับจากหนังสือพิมพ์ลานนาโพสต์ ข่าวลำปางเพื่อคนลำปางนะครับ สำหรับวันนี้ Take Photo ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ